ทำได้ เขาเขียน เขาไปเขียนกระดาษเลยเขาเขียนอีกมันก็เอาเรื่อง กราบสวัสดีนะครับผมคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่อง ติ๊ก ฟิชชิ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพามาตกปลายังหมายนาป้าแช่มนะครับผม วันนี้ก็มากับครอบครัวนะฮะมากับลูกสาวนะครับผม
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
แล้วก็มากับสามีนะครับ ลูกสาวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใหม่ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวนะครับวัยขวบ5 เดือนจะ6 เดือนแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็มีมา2ท่านนะ ก็รอผักออกนะครับผม ตอนนี้ลมเริ่มตีแล้ว ผักเริ่มจะไอ้นี่ลอยออกแล้วนะครับผม นะลมตีออกแล้ว ก็เดี๋ยวรอผักออกโล่งๆก็จะหวดแล้วนะครับผม ลง5 คันพอนะฮะพอผักลอยไปลอยมานะครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นปากแบบสูตร3นะครับผม สูตร3นี้ยังไม่เคยเทสแม่น้ำเจ้าพระยามาก่อนนะวันนี้ก็มาลุยเจ้าพระยานะฮะ เนี่ย วันนี้จัดมาเต็มถังเลยนะครับผม ก็มีเวลาจนกว่าแดดมันจะร้อนนะ ร้อนมากๆเดี๋ยวลูกสาวจะทนไม่ไหวเอานะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองดูสักครึ่งวันนะวันนี้ถ้าฝนไม่ตกซะก่อนนะ โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอัตราค่าบริการที่นี่ก็ที่ผมเคยมาก็60 บาทนะฮะ เป็นตกตั้งแต่เช้าเย็นๆได้เลยนะครับผมกลางคืนก็สามารถตกได้นะครับผม ก็จะมีคนมาเก็บตังค์นะน่าจะเป็นลูกสาวของป้านะป้าแกไม่ค่อยไหวแล้วนะครับผม ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะก็เดี๋ยวรอ คุยกับลูกสาวอีกทีนะว่า ป้ายังเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้สบายดีหรือเปล่านะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปลงเหยื่อกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับ ทำได้
กินแล้วก็ไปต่อ
ต้องตัก
ต้องตัก โอ้หายแล้วกระดิ่ง
ลวกไปแล้วเหรอ
ตรงนี้ ปั่นช้าไม่ได้เลย
ไปแล้ว
หลุดไปแล้วครับนะโอ้โหลอกแป๊ดเลยเสียดาย
เอาใหม่ ต้นใส่
นี่ก็ได้เนี่ย
ไม่ฉี่แล้ว เอาปลาดีกว่า
อยู่เนี่ย
ปลาเงียบแบบ ไม่อยู่
มันเบา
ไปแล้วน่ะ อะไร
หลุด อะไรอ่ะ หลุดบ่อยยังวะ
หลุดอีกแล้วครับนะ มาแล้วครับนะจากที่หลุดไป3นะครับผม นี่ครับนะแต้มแรกครับ โอ้เสียง
มาวีเดินมาวีได้ ดูไหม
มิวสิก อยู่นั่นเลย มาติดๆครับนะ โกกแต้ม2ครับผมนี่ สวยๆ กลางๆครับนะ น่าจะอยู่แล้วแหละ
แค่ป่าย
ถูกไหม
อยู่ปะ
ไม่แน่ใจ เหี้ยเหรอ
ดึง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  ป๊าป๊าดูป๊าป๊า
ดูดิ กบน้อยขาว ป้าป้า
ป้าป้า
ป้า นี่ครับผมกบน้อยครับผม ไปเขียนกระดาษให้เขาเขียนอีกเดี๋ยวก็เอาเป็นเรื่องอีก
งวดนี้ออกมา ออกแล้ว
ใช้
ดูสิว่าเข้าไหมลูกเข้าไหมเข้าไหม
มันก็อยู่แม่นอยู่ นอกสวิง ของลูกสาวใช่ไหม
ป๊าป๊าดูลูกดูลูกพี่คะป๊าป๊าเข้าไหม เอ๊ะแต่เอ๊ะ เจ๊กได้เลย
ใหญ่จริงด้วย ตก ปล่อยปล่อย นี่ครับนะ
อืม
สวย
ได้หลายขาหลายตัวเลยนะแค่น้ำก็แช่มก็ได้แล้ว
สวย
มาเป็นแผน
เอา เอา ไอ้ อีเขยมันตกยังไงไม่ได้
ได้หลายตัวแล้ว
ไปเออ
หลายตัวแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้มีคนเขาเข้าไป
เข้า
อ๋อได้หลายตัวแล้วที่เขาบอกได้10 ตัวแล้วมั้ง
เออโทรไป เอากระชังมาให้บอกว่าตกปลาไม่เอากระชัง มันไม่ได้ไปทำงานทำงานกทมแล้ววันนี้เขาไม่ได้ไป
เอาไปขายอ่ะป่ะ
โอ้
เหรอเอาไปขาย
ไม่ เขาขายกันนะก็ตกขายกัน3 โล 100
เหรอ
ขายถูกเนาะ
ฮะ
ขายถูกนะ
3 โล 100เนี่ย
แต่ว่ามันแถวนี้แถวบ้านผมโล70-80อ่ะ
เหรอ
เนี่ยผมไม่ขาย 70-80นะ
เนี่ยเมื่อวานน้องชายมาตกมาได้13 โลอ่ะมันขาย3 โล
อืม
100อ่ะ
ครับผม
ขายลาดกระบังหมดโอเค เรื่อย ใหญ่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน หลุดมั้ยเนี่ย
หลุดไปแล้วมั้ง
ดูดิ
เงียบเลย
หลุดแล้ว
ทำไมหลุดบ่อยจัง
หลุดแล้วแหละ
หรือเราวัดแรงเหรอ
ไม่แรงหรอก หลุดไปแล้วครับผม หมายหนึ่งสกอร์ครับผมกินเงียบครับ มาอีกหนึ่งครับผมสวยๆน้ำเริ่มไหลฮะปลาเริ่มเข้าเหยื่อแล้วครับผม โอเคครับลุยกันต่อครับ
ว้าว เอ๊ะ อ่ะงดจองงดจอง ไหนมัน
ไม้หนึ่งสกอร์ครับคุณผู้ชมนี่ งามครับ
ขวดเล็กอะขวดที่ว่าในมาจากปั๊มน้ำมันไอ้ขวดเล็กอะ มันเปิดกินเมื่อเช้านี้
เอาปลากิน
อืม เอากันนะ อืม
ไม้หนึ่งสกอร์ครับผมนี่สวยๆ ผลงานโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ประมาณ10ตัวนะครับผม ก็เป็นปลาตะโกกล้วนนะฮะวันนี้ฝนไล่มาแล้วก็จะพอเพียงแค่นี้นะก็ถือว่าเข้าดีนะแต่หลุดไปค่อนข้างจะเยอะนะเพราะว่าใช้ตัวเบ็ดเล็กนะครับผม หมายนี้ผมก็จะปักเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม อัตราค่าบริการก็60 บาทนะครับผมกะละ60 บาทนะฮะ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนก็ ถนนจะเละหน่อยนะกันนะครับผม ก็วันนี้ก็พอได้สนุกนะครับผม ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอตัวลาไปยังหมายนาป้าแช่มแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ